ครับตอนนี้ก็ข้าวหลามก็ได้สุกแล้วครับ ก็กูโหกำลัง บุบข้าวหลามอยู่ครับ ไปกินช่วงตอนเย็นนี่ครับ เขาบอกเดียวครับ ใส่หลายดอกแบบหลายกระบอกแต่เผาดอกเดียวครับ
เผาหลามนะเว้ย หลามฮะ
ถ้ากินหลายบอกก็เดี๋ยวเขาจะไม่ได้กินเขาเย็นบอกครับครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้
ครับขึ้นเขามา วันนี้ก็ ขึ้นที่ ชั้นๆนะครับจิ้งกันนะครับ ก็เกือบจะถึงยอดเขาแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขึ้นเขามา มาพักแถวๆนี้นะครับก็ วันก่อนก็มา ก็มา จะมาทำกระท่อมทำที่พัก เพื่อป้องกันลมหนาวนะครับก็มาพักผ่อนตอนหน้าหนาวครับแต่วันนั้นบ่ได้นอนสักคำครับเพราะว่า ทางบ้านโทรมาเพราะมีธุรกิจทางบ้านหลายอย่างครับ วันนี้ก็ว่างเลยครับก็เลยมา มาทำ ที่พักต่อเติมครับ แล้วก็จะ มานอนพักนี่สักคืนครับ วันนี้ก็มาด้วยกันสองคนครับกับคู่หูครับ ครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้มากับกู้หูสองคนครับ มาสองคนกู้หูครับ วันนี้ก็จะ คงจะได้มาแปลง ที่นอนพักนี่ดีๆครับ วันนี้ก็มา นอนท่าท้ายลมหนาวสักวันครับ
บ่ได้เก ปุ๊บมัน ไม่เลยไม่ปุ๊บ ตองมันมีเลย โอ้ ไม่บ่บ่า เออหางเบอร์มา จางkhông là
ครับตอนนี้ก็ได้วุ่นสร้างกับที่พักอยู่ครับ นี่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เดี๋ยว กระสอบฟางเดี๋ยวพยางนี่มันมาใส่นี่ก็มันแบบ ได้น้อยเดียวครับเดี๋ยวจะคงจะเอาใบตองมาเสริมครับ ถ้าปล่อยโล่งๆนี่ก็จะหนาวครับตอนกลางคืนครับ และช่วงกลางวันตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ ร้อนพอสมควรครับ ใกล้จะเที่ยงนะครับจะอากาศจะ อบอ้าวหน่อยครับ ทางภาคเหนือนี่ก็ เวลาตอนเช้ามาก็จะ หนาวครับหนาวนะครับแต่ว่า ถ้าว่ามันขวายฟ้า ไปถึงตอนกลางวันหรือ ใกล้จะบ่ายนี่ก็อากาศจะอบอ้าวเลยครับ แล้วก็จะอากาศจะเย็นเหมือนกันก็ตอน หกโมงกว่านะครับ โอ้โหคนนี้ก็ มาด้วยกันครับวันนี้ก็จะมาพักด้วยกันที่ บนเขานะครับ ก็พัก ท้าทายลมหนาวครับบอกว่าจะหนาวขนาดไหนครับวันนี้ครับ ครับตอนนี้ก็ เย็นแล้วครับ รู้สึกว่าหิวๆกันครับเดี๋ยว จะข้าวหลามไปเผาครับข้าวหลามใส่ไว้เจ้าครับ ก็ได้ปีนะครับ ปีจะเอาแกงจะเอา เผากับน้ำพริกครับ ปีกล้วยหกครับ
สีบง
ปีกล้วยป่ากล้วยหก มันจะจะเผาครับ
แก้เอ้ย โอ้ยหก
เผาเผากัน เราจะลำ ข้าวหลามเผาเอี้ยเผาไฟอ่อนๆ ครับตอนนี้ก็ข้าวหลามก็ได้สุกแล้วครับ ก็กูโหกำลัง บุบข้าวหลามอยู่ครับ ไปกินช่วงตอนเย็นนี่ครับ เผาบอกเดียวครับ ใส่หลายดอกแบบหลายกระบอกแต่เผาดอกเดียวครับ
เอาหลามเราไว้ หลามไง
ถ้ากินหลายบอกก็เดี๋ยวเขาจะไม่ได้กินเขาเย็นหมอครับครับ
เอ้ เอ้ โอ้ยหมก
หมอก็งามก็ โอ้สวยสวยสวย โอ้น่ากินครับ
เอาบังบังบัง บัง
อ๋อ
เข้ามา มันมีขลาบไม่มี ปุ้ย ดุม
ข้าวหลามไก่เนี่ย ลืมไปลืมไปเอาไก่ครับ
ว่า ว่า แล้วก็ไม่ลุกแหละ เนาะ มันน้อยมาก
ครับได้เวลาทานข้าวปลาอาหารแล้วครับ ข้าวปลาอาหารแล้วครับปีไปได้ละปี
อีเฮ้
หายไปแล้วโอ้นี่โอ้ไหม้ไฟไหม้ละ
ไม่ไม่มืด
ปีไหม้ ไฟไหม้กิน ครับตอนนี้ก็ได้ถึงเวลากินข้าวปลาอาหารแล้วครับ ก็มีกับปลากระป๋องครับ มีกับปลาปองครับ อ๋อมีหมูทอดครับ มีน้ำพริกด้วยครับ
กับพี่
น้ำพริกครับแล้วก็นี่ เป็นปี ปีเผาครับ ปีเผาครับ
นี่ปี
ครับ ไม่ได้กินอยู่ครับ เกือบจะไหม้แล้วครับ ครับครับมาครับมาทานข้าวด้วยกันครับข้าวเย็นครับ
ปี
เกือบจะไม่ได้กินนี่
อะไร
หมอล้ำอยู่นะล้ำอยู่
ไข่หมีไข่ห้ามาปั๊มห้า
ล้ำอยู่ ล้ำนะล้ำนะ
เดี๋ยว
ล้ำหรอ นี่ล้ำนะ
บ่หวานเนาะ
อืม
เนี่ย ไม่ละไหมแกะออกเปียกมั้ง
ไม่จำ ลืมไปเนาะทำไม
ไม่ละมั้ง แต่ที่จังเลย กูบอกกันมา ทำไม่บ้า
ก็ได้กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาชมบรรยากาศใน ซุ้มครับในซุ้มนอนครับ ซุ้มนอนที่พักนอนนะครับ ก็บรรยากาศข้างในนี่ก็จะอบอุ่นนะครับ แต่ออกมาข้างนอกก็จะเย็นๆพอสมควรครับแต่ยังไม่ถึงขั้นหนาวครับ ถ้าดึกๆมาคงจะหนาวครับตอนดึกคงกับตอนเช้าคงจะหนาวครับ ข้างนอกก็บรรยากาศในนี่ก็สบายๆอยู่ครับ ในซุ้มกูหูครับ
ไปเลย
ซุ้มกูหูก็ ประมาณนี้ครับ
ไปไปมา
ครับก็นอนสบายอยู่ครับ ก็แปลงใกล้ๆกันนะครับซุ้มครับอยู่ใกล้ๆกันครับ อบอุ่นแน่นอนนะครับวันนี้ครับไม่มีการหนาวเลยครับ บรรยากาศรอบๆก็ตะวันก็เริ่มใกล้จะตกดินแล้วครับ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็ได้มืดลงแล้วครับ ก็กองไฟที่ก่อไว้ก็ ไม่ดีครับ ตอนนี้ก็มีลมช่วยมาเบาๆครับก็ทำให้กองไฟติดดีครับ คงจะอยู่หมดคืนครับเพราะมีฟืนมีหลัวนะครับ ดุนใหญ่ๆใส่เลยครับ หลัวมีเยอะแยะครับ หลัวหลัวฟืนมีเยอะแยะเลยครับ ก็ได้ปิดประตูเรียบร้อยแล้วครับ อบอุ่นดีเลยครับ คงจะบ่หนาวครับขึ้นครับ ครับก็สำหรับคืนนี้ก็ ก็ขอราตรีสวัสดิ์ก่อนครับทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ก็ อากาศตอนเช้าวันนี้ก็ รู้สึกว่าเย็นสบายครับบ่บ่หนาวเกินไปครับ ในป่าตอนเช้านี่จะสดชื่นครับ ก็ตอนนี้ก็ ตะวันก็จะเริ่มจะขึ้นแล้วครับ ก็หกโมงกว่าเกือบเกือบเกือบจะเจ็ดโมงแล้วครับ ครับ ไฟก็ได้ลุกดีตลอดครับ ไฟจะไม่หมดคืนแล้วครับบ่มีการดับครับ ก็เอาเอาพื้นเอาหลัวนี่ ดุนใหญ่ๆใส่เลยครับ คืนนี้รู้สึกว่าจะบ่ค่อยหนาวเท่าใดครับผ่านมาครับก็ ตอนเช้านี้ก็ หนาวกว่าเมื่อคืนนี้น้อยครับแต่ว่าบ่ถึงขั้นหนาวล่ำครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามให้กำลังใจตลอดครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมจนจบ คลิปครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน จงมีแต่ สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันทุกคนทุกคนครับ ก็ถ้าปรารถนาสิ่งอื่นสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการครับสำหรับ คลิปวันนี้วันนี้สำหรับวันนี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับ